ดีนะคะมากันอีกแล้วนะคะกับดาวโจนส์นะคะวันนี้นะทั้งธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ นะวันนี้ก็ให้ตามนี้เลยสิบบนสอง สาม แปด เจ็ด เก้าเจาะให้แปดชุดเด่นๆนะคะ เด่นวันนี้เราขอฟันที่ฟันสอง ฟันสอง ฟันสองรอง ฟันสองรองแปดค่ะสองแปดนะคะตัวนี้ เด่นสองรองแปดขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะตัวนี้จะทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ นะชัดไหมคะ พอได้อยู่นะคะตัวนี้ นะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย